สวัสดีครับ วันนี้มาดูนะครับมาดูผนวกขอไข่นะครับ5สถานีในการสอบพละศึกษาของนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับของนักเรียนนายสิบทหารบก สอบพละศึกษาของนักเรียนนายสิบทหารบกนั้นนะครับเขาจะสอบสถานี ที่1นะครับที่1เป็นสถานีว่ายน้ำนะครับว่ายน้ำ25 เมตรนะครับ หากผู้เข้ารับการทดสอบไม่สามารถว่ายน้ำ ภายในระยะเวลาที่กำหนด จะถือว่าผู้เข้ารับการทดสอบ ขาดคุณสมบัติ ในการเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับว่ายน้ำ25 เมตรนะครับนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับ ต่อไปมาดูสถานีที่2นะครับสถานีดันพื้น จับเวลา2นาทีนะครับ2นาที จับเวลา2นาทีนะครับ ภายใน2นาทีนั้นนะครับเราต้องทำให้ได้84ครั้งนะครับ84ครั้งจะได้คะแนน100คะแนน โอ้เยอะมากนะครับ84ครั้งนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งนั้นคะแนนก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับทำได้1ครั้งจะได้2คะแนนนะครับ2ครั้งได้4คะแนนนะครับ จำนวนครั้งนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับของ ผมเองนะครับ คะแนนก็จะอยู่ช่องถัดมานะครับช่องถัดมา84ครั้ง100คะแนนนะครับสำหรับสถานีดันพื้นนะครับ ภายใน2นาทีนะครับต่อไปเรามาดูสถานีที่3นะครับสถานีที่3เป็นสถานีลุกนั่งนะครับลุกนั่งจับเวลาเช่นเดียวกันนะครับจับเวลาเช่นเดียวกัน เราต้องทำภายใน30วินาทีนะครับให้ได้ถึง38ครั้งโอ้โหเยอะมากเลยนะครับเยอะมากเลย ซึ่งแน่นอนนะครับ30วินาที38ครั้งดังนั้น1ครั้งต้องภายในก่อน1วินาทีแล้วกันนะเพราะ1วินาที1ครั้งมันก็จะได้แค่30นะครับเราต้องทำให้เร็วกว่านั้นนะครับซึ่งจะต้องแข็งแรงมากๆนะครับก็ต้องไปฟิตซ้อมกันอย่างเต็มที่นะครับ38ครั้งได้100คะแนนนะครับ1ครั้ง1คะแนน2ครั้ง2คะแนน3ครั้งได้4คะแนนนะครับคะแนนแต่ละช่องนั้นก็จะไม่เท่ากันนะครับ นี่ช่องที่ขีดเส้นสีแดงนี้ก็จะเป็นจำนวนครั้งนะครับ38ครั้งได้100คะแนนโอ้โหเยอะมากนะครับเยอะมาก เรามาดูสถานีที่4นะครับสถานีที่4เป็นสถานีดึงข้อนะครับสำหรับสถานีดึงข้อนั้น จะไม่จับเวลานะครับจะไม่จับเวลา เราต้องดึงให้ได้ถึง15ครั้งนะครับ15ครั้งจะได้คะแนนเต็ม100คะแนนนะครับ100คะแนน ถ้าดึงได้0เนี่ยไม่มีคะแนนเลยนะครับโบช่องนี้โบไปเลยนะครับเริ่มคะแนนได้1ครั้งเนี่ย10คะแนนนะครับ2ครั้ง15คะแนน3ครั้ง20คะแนนนะครับ ช่องที่ขีดสีแดงนี้ก็จะเป็นจำนวนครั้งนะครับจำนวนครั้งนักเรียนก็ต้องไปฟิตซ้อมมานะครับให้ได้15ครั้งจะได้100คะแนนนะครับ สถานีที่5นะครับเป็นสถานีวิ่ง 1,000 เมตรครับ 1,000 เมตร สถานีนี้นะครับ เราต้องวิ่ง ให้ได้เวลาน้อยกว่า3นาที25วินาทีนะครับ3นาที25วินาทีจะได้คะแนน100คะแนนนะครับ100คะแนนนะครับ3นาที30ก็จะได้95คะแนนนะครับ3นาที35 90คะแนนนะครับ ถ้าเราวิ่งนะครับเวลาถึง5นาทีจุด05นี่คือ0นะครับ0นะครับ5นาทีจุด05นี่0ในระยะทาง 1,000 เมตรนะครับ5นาทีเป๊ะเลยเดี๋ยว 5.00 เนี่ยจะได้5คะแนนนะครับจะได้5คะแนน4นาที55จะได้10คะแนนนะครับนั้นเราก็ไปฟิตซ้อมในการวิ่งมานะครับไปการวิ่งมาไปลงคอนไปวิ่งทนนะครับ เพื่อจับเวลาตัวเองนะครับคะแนนก็ต้องอยู่ในห่วงดังกล่าวนี้นะครับ นี่เป็นระเบียบการนะครับของนักเรียนนายสิบทหารบกประจำปีงบประมาณ2564นะครับซึ่งปี2564นั้นนะครับ มี2ขั้นตอนในการสอบนะครับขั้นตอนที่1นะครับก็คือการสอบพละศึกษานะครับที่พี่ได้แจ้งมาข้างต้นนี้นะครับสอบขั้นตอนนี้นะครับเมื่อผ่านขั้นตอนพละศึกษานะครับไปแล้วผู้ที่สอบผ่านเกณฑ์ของนักเรียนนายสิบนะครับผ่านในช่วงพละนี้นะครับก็จะไปสู่ขั้นตอนที่2นะครับ ขั้นตอนที่2นั้นก็คือการสอบวิชาการและสัมภาษณ์นะครับ ก็ ฝึกพละศึกษาไปด้วยแล้วก็ต้องอ่านหนังสือไปด้วยนะครับที่จะสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับ ปี64นั้นนะครับรับบุคคลพลเรือน397นายนะครับ รับ พลทหารกองประจำการจำนวน 1,588 นายนะครับ นี่เป็นแนวทางไว้สำหรับน้องๆปี 65 นะครับ ปีต่อไปที่จะสอบนะครับเมื่อเรารู้เกณฑ์คะแนนนะครับพละศึกษาแต่ละสถานีแล้วนะครับก็นำไปปฏิบัติฟิตซ้อมร่างกายนะครับฟิตซ้อมร่างกายนะครับคลิปนี้ก็ขอให้เด็กๆที่มีความมุ่งหวังอยากจะเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับไปฟิตซ้อมอย่างสม่ำเสมอนะครับอย่างสม่ำเสมอ เราจะได้สอบแข่งขันเข้าไปได้อย่างมีคุณภาพนะครับจะได้ผ่านเข้าไปสู่ทั้งสองรอบได้เป็นนักเรียนนายสิบทหารบกสมใจนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปหากมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ